ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกัน ไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนาน้องจากคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ ก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ฝากติดตามในช่อง YouTube นะฮะ